ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงและเพจ We Are Liverpool ขอเสนอ ยี่สิบ ข้อเท็จจริงสุดแปลกในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูล นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มักจะบันทึกหรือจดจำเหตุการณ์สำคัญสำคัญเช่นเดียวกับในวงการฟุตบอล ผู้คนก็สนใจเรื่องราวที่เด่นๆ เช่นสโมสรได้แชมป์กี่รายการได้ปีไหนบ้าง นักเตะคนไหนทำประตูได้มากที่สุด อาจจะยกเว้นเกตเรีย นักสถิติของสโมสรลิเวอร์พูล เขาได้ทำการรวบรวมสถิติและเรื่องราวข้อเท็จจริงแปลกๆถึง ยี่สิบสาม เรื่องที่เกิดขึ้นในสโมสรลิเวอร์พูล เช่นนักเตะหงส์แดงกี่คนที่ยิงประตูได้ในวันเกิดของพวกเขา หรือใครที่เคยเล่นให้กับทั้งสองทีมในเมอร์ซี่ไซด์ภายในฤดูกาลเดียวกัน หนึ่ง เอียน รัช ลงเล่น เจ็ด ครั้งให้หงส์แดงในวันปีใหม่ในอาชีพของพวกเขา และทำประตูได้ทุกครั้ง ครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แฮตทริกในเกมเยือนนอตติงเคาน์ตี้และเกมสุดท้ายคือการเยือนอิปสวิชทาวน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จอห์น วาร์กเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ทำแฮตทริกได้ใน สาม รายการในฤดูกาลเดียวกัน ด้วยการทำประตูใส่เลสพอสนันในยูโรเปียนคัพและยอร์กซิตี้ใน เอฟ เอ คัพทั้งสองเกมเล่นในแอนฟิลด์และเกมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในลีก จนถึงตอนนี้เขายังเป็นนักเตะแค่คนเดียวที่ทำได้ สาม ในเดือนกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ลิเวอร์พูลทำประตูใส่ผู้รักษาประตูลูตันทาวน์ที่แตกต่างกันไป สาม คนในเกมลีกที่แอนฟิลด์ แจ็คไฟเลลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแต่บาดเจ็บ หลังจากแกรมซูเนสทำประตูได้ หลังจากนั้นรัชทำประตูใส่เคิร์กสตีเฟน ฟูลแบ็กที่ทำหน้าที่แทน ก่อนที่เมาโดน่าก็จะทำหน้าที่แทนสตีเฟนที่กลับไปเล่นตำแหน่งเดิม และเสียประตูให้กับเครกจอห์นสตัน โดยเกมจบลงที่ สามต่อสาม อย่างน่าอัศจรรย์ สี่ สตีฟ ไฮเวย์เป็นนักเตะหงส์แดงคนแรกที่ทำประตูใน เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศสองครั้ง เขาทำประตูได้ในเกมกับอาร์เซนอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และกับนิวคาสเซิลใน สาม ปีต่อมา ห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แจ็ค เบลเมอร์กลายเป็นนักเตะคนเดียวที่ทำแฮตทริกติดต่อกัน สาม เกมให้กับลิเวอร์พูล เขายิง สาม ประตูใส่พอร์ตสมัธ สี่ ประตูในเกมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้ และอีก สาม ประตูในเกมชนะอาร์เซนอล หก อาเบล ซาเวียเป็นนักเตะคนเดียวที่ลงเล่นให้กับทั้งลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ภายในฤดูกาลเดียวกัน เขาลงเล่นให้เอเวอร์ตันในเกมที่พวกเขาพ่ายในบ้าน หนึ่งต่อสาม ในกูดิสันพาร์ค และต่อมาก็ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลในทีมของเชราโอลิเย่เสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง ในแอนฟิลด์ฤดูกาล สองพันหนึ่งถึงสองพัน สอง เจ็ด รัชทำแฮตทริกให้กับลิเวอร์พูลใน หก รายการที่แตกต่างกัน เขาทำได้ในดิวิชั่นหนึ่ง เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ยูโรเปียนคัพ คัพวินเนอร์สคัพ และสกรีนสปอร์ตซูเปอร์คัพ แปด เอียนคาวลาแฮนรับใบเหลืองแค่ใบเดียวจาก แปดร้อยห้าสิบเจ็ด เกมให้กับสโมสรจากเกมลีกคัพนัดชิงชนะเลิศ นัดแข่งใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขาถูกเตือนจากกรรมการแพทพาทริกในเกมพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ต่อหนึ่ง เก้า ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า สตีเว่น เจอร์ราร์ดทำลายสถิติของบิลลี่ ลิดเดลด้วยการทำประตูให้หงส์แดง สิบหก ฤดูกาลติดต่อกัน หลังจากลิดเดลสร้างสถิติเดิมไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สิบ มีนักเตะลิเวอร์พูลสามคนที่ลงเล่นมากกว่า สองร้อย เกม แต่ทำประตูให้สโมสรไม่ได้เลย โดยเอฟ ลองเวิร์ดลงเล่นมากที่สุดที่ สามร้อยเจ็ดสิบ เกม กับร็อบโจนส์ สองร้อยสี่สิบสาม เกม และสเตฟาน อองโช สองร้อยห้า เกม คือทั้งสามคนนั้น สิบเอ็ด อันโตนิโอ นูนเยส ทำประตูเดียวให้กับลิเวอร์พูลในเกมลีกคัพนัดชิงชนะเลิศที่แพ้ต่อเชลซีในปี สองพันห้า ทำให้เขาเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ทำประตูเดียวให้กับสโมสรในนัดชิงชนะเลิศ สิบสอง ในปี สองพันสิบเก้า เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ลิเวอร์พูลลงเล่นในเดือนมิถุนายน ในวันแรกของเดือน พวกเขาเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองต่อศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีก นัดชิงชนะเลิศในกรุงมาดริด แน่นอนว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจะลงเล่นในเดือนมิถุนายนอีกครั้ง และเผลอๆอาจลากยาวไปถึงเดือนกรกฎาคม สิบสาม ในเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแฟนบอลมากกว่า หนึ่งแสน คน เข้ามาดูเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ โดย หกหมื่นสี่พัน คนเข้ามาดูเกม เอฟ เอ คัพนัดเยือนกรีสัน และมากกว่า สี่หมื่น คนที่ดูผ่านจอวงจรปิดอย่างใกล้ชิดที่แอนฟิลด์ สิบสี่ ลิเวอร์พูลทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูใน เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศ แต่มีนักเตะแค่ สอง คนเท่านั้นที่ทำประตูได้ในครึ่งเวลาแรก คือจอห์นอันริช หนึ่งเก้าแปดเก้า และชิบิลซิเซ่ สองพันหก สิบห้า ประตูแรกของโจโคที่ทำให้กับหงส์แดงเป็นประตูที่เร็วที่สุดของสโมสรในรายการยุโรป เขาใช้เวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด วินาทีในเกมกับสเตอัวบูคาเรสต์ในแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบ สิบหก ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมฟุตบอลลีกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยใช้นักเตะชื่อแม็กเป็นตัวจริง เจ็ด คน และสโมสรได้รับฉายาว่าทีมของแม็กซ์ เพราะตอนนั้นทีมของเราเต็มไปด้วยนักเตะชาวสกอต ซึ่งส่วนมากจะมีชื่อว่าแม็กซ์ สิบเจ็ด ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลจบอันดับนอกเหนือจาก สอง อันดับแรกในลีกสูงสุดเพียงฤดูกาลเดียว เมื่อพวกเขาจบด้วยอันดับ ห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามแม้จะได้อันดับ ห้า แต่พวกเขาก็คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพสมัยที่ สาม ในฤดูกาลนั้น สิบแปด ผู้รักษาประตูตัวสำรองของลิเวอร์พูลไม่เคยลงเล่นในยูโรเปียนคัพนัดชิงชนะเลิศให้กับสโมสรเลย ไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์แมคคอนเนลที่อยู่บนม้านั่งสำรองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บ๊อบบอนเดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และคริสพายที่เป็นตัวสำรองของบรูซ กอปเปล่าในปีต่อมา สิบเก้า แดเนียล สเตอร์ริดจ์คือนักเตะคนล่าสุดจากนักเตะ ยี่สิบ คนที่ทำประตูให้กับสโมสรได้ในวันเกิดของพวกเขา เขาทำประตูโทนในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสิบสาม ยี่สิบ ในเวิลด์คลับแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันห้า เรน่าสวมเสื้อเบอร์ สิบสอง ในระหว่างรายการนั้น เนื่องจากมีการจำกัดเบอร์ หนึ่งถึงยี่สิบสาม และโดยปกติแล้วนักเตะชาวสเปนสวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบห้า เรื่องราว เก้า ปีของเฮนเดอร์สันกับลิเวอร์พูล เรื่องราวของจอร์แดน เฮนเดอร์สันกับลิเวอร์พูลเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันนี้เมื่อ เก้า ปีก่อน ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสิบเอ็ด หงส์แดงเซ็นสัญญาคว้าตัวกองกลางรายนี้จากซันเดอร์แลนด์ ก่อนที่เขาจะก้าวต่อไปจนกลายเป็นกัปตันทีมที่ชูถ้วยยูโรเปียนคัพสมัยที่ หก จนถึงตอนนี้เฮนเดอร์สันลงเล่น สามร้อยห้าสิบเก้า เกมและทำไป ยี่สิบแปด ประตู รวมถึง สี่ ถ้วยรางวัลและ สาม ใบในปี สองพันสิบเก้า ในฐานะกัปตันทีม ในวาระครบรอบการย้ายมาร่วมทีมของเขา เราย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวของเจ้าของเสื้อเบอร์ สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เฮนเดอร์สันย้ายมาร่วมทีมของเคนนี่ดันกริชในช่วงซัมเมอร์ หลังจากประสบการณ์ สอง ปีกับซันเดอร์แลนด์ เจ้าของเสื้อเบอร์ สิบสี่ ประเดิมสนามในการเจอทีมเก่า และทำประตูแรกใน สอง สัปดาห์ถัดมากับโบลตันที่แอนฟิลด์ ในปีแรกเขามักจะยืนเป็นมิดฟิลด์ริมเส้นด้านขวา เขาพลาดเพียงนัดเดียวในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลที่หงส์แดงจบด้วยอันดับ แปด รวมถึงลงตัวจริงในนัดชิงชนะเลิศลีกคัพ ที่ดวลจุดโทษเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ที่เวมบลีย์ แต่พลาดหวุดหวิดใน เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ ลงเล่น สี่สิบแปด ประตู สอง สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม แบรดเดน ร็อดเจอร์เข้ามาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสิบสอง และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับอนาคตของเขาในเมอร์ซีไซด์ นั่นคือช่วงเวลาที่สำคัญในอาชีพของผม ไม่เพียงแต่ในอาชีพกับลิเวอร์พูล แต่โดยรวม เขาอธิบายในเวลาต่อมา ผมคิดว่านั่นคือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ และมันเป็นช่วงเวลาที่ยาก แต่ผมรู้สึกว่ามันช่วยผมเมื่อมองย้อนกลับไปในตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าผมไม่ได้ผ่านเวลานั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ยาก แต่ต้องขอบคุณที่มันออกมาโอเคในท้ายที่สุด พูดถึงแบรดเดนตรงๆ เขาดีกับผมมากในจุดนั้น เขาช่วยให้ผมเติบโตในฐานะนักเตะ แต่โดยส่วนตัวและผมโตขึ้นภายใต้การคุมทีมของเขา นั่นคือโชคดีที่ซ่อนมาด้วยจริงๆ ลงเล่น สี่สิบสี่ ประตู หก สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เฮนเดอร์สันยังมีส่วนสำคัญในฤดูกาลต่อมากับพลังความฟิต และการคุมเกมในระบบของโรเจอร์ที่ใช้มิดฟิลด์ตัวกลาง สาม คน บวกกับพลังในเกมรุกของแดเนียล สเตอร์ริดจ์และลุยส์ ซัวเรส ช่วยให้หงส์แดงได้ลุ้นแชมป์แบบไม่มีใครคาดคิด ความสม่ำเสมอทำให้เขาได้ลงตัวจริง สามสิบห้า จาก สามสิบแปด เกมพรีเมียร์ลีกตลอดทั้งฤดูกาล โดยพลาด สาม เกมจากโทษแบนที่มาผิดเวลา และหงส์แดงขาดแต้มสำคัญในตอนนั้นจนจบอันดับสอง ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างหวุดหวิด ลงเล่น สี่สิบ ประตู ห้า ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า สถานะของเฮนเดอร์สันได้รับการยอมรับด้วยการแต่งตั้งเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูล คอยสนับสนุนสตีเว่น เจอร์ราร์ดในฤดูกาลต่อมา และกลายเป็นฤดูกาลที่เขาลงเล่นมากที่สุด ห้าสิบสี่ เกม และทำไป เจ็ด ประตูในทุกรายการ อย่างไรก็ตามโรเจอร์ไม่ได้ต่อยอดผลงานในฤดูกาลก่อนหน้านั้น และทีมจบในอันดับ หก ของพรีเมียร์ลีก ก่อนที่ความหวังคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปีส่งท้ายของเจอร์ราร์ดในแอนฟิลด์ จบลงด้วยความพ่ายแพ้ในรอบรองชนะเลิศต่อแอสตันวิลล่าที่เวมบลีย์ ลงเล่น ห้าสิบสี่ ประตู เจ็ด สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก เฮนเดอร์สันรับปลอกแขนกัปตันทีมเป็นการถาวรในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า ผมเรียนรู้หลายอย่างจากสตีวีและวิธีการนำทีมของเขาในฐานะกัปตันทีมของสโมสรทั้งในและนอกสนามกองกลางรายนี้กล่าวหลังการประกาศ คุณจะต้องเรียนรู้จากนักเตะชั้นนำของสโมสรและชัดเจนว่าสตีเว่นเป็นหนึ่งในนั้น ผมจะใช้สิ่งที่เรียนรู้จากเขาเอามาช่วยเหลือผมแต่ผมยังต้องทำเรื่องต่างๆตามวิธีการที่ผมคิดว่าเหมาะสม ผมจะต่อยอดสิ่งที่ผมทำในฤดูกาลที่แล้วและผมจะพยายามรับผิดชอบมากขึ้นสำหรับทีมและเพื่อนร่วมทีมของผมเราทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันและนั่นคือนำความสำเร็จมาให้กับสโมสรแห่งนี้และกองเชียร์ที่น่าเหลือเชื่อของเรา หลังจากนั้นไม่นานเจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมทีมและการบาดเจ็บจำกัดโอกาสของเฮนเดอร์สันในสนามเมื่อลิเวอร์พูลพ่ายในนัดชิงชนะเลิศลีกครับไปก่อนที่เขาจะกลับมาเป็นเพียงตัวสำรองในเกมปิดท้ายฤดูกาลที่พ่ายในยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศ ลงเล่น ยี่สิบหก ประตู สอง สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด กัปตันทีมปรับมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับเต็มตัวในฤดูกาลนี้หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีรวมถึงการที่เฮนเดอร์สันยิงไกลสุดสวยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทำให้หงส์แดงนำจ่าฝูงของตารางในช่วงต้นฤดูกาล ฟอร์มที่ตกลงมาระหว่างช่วงปีใหม่และการบาดเจ็บที่เท้าของเฮนเดอร์สันทำให้หงส์แดงต้องต่อสู้เพื่อติดท็อปโฟร์ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์แต่สุดท้ายทีมของคล็อปก็ทำภารกิจลุล่วงจากชัยชนะเหนือมิดเดิลสโบรสามต่อศูนย์ในวันสุดท้ายของฤดูกาลที่ช่วยให้ทีมได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง ลงเล่น ยี่สิบเจ็ด ประตูหนึ่ง สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ช่วงขาขึ้นของลิเวอร์พูลกับผลงานที่ดีอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกในการรักษาพื้นที่ท็อปโฟร์และการเข้าชิงยูโรเปียนคัพกับเรอัลมาดริดหลังเอาชนะปอร์โตแมนเชสเตอร์ซิตี้และโรม่าในระหว่างรอบน็อกเอาท์ แม้จะอกหักที่เคียฟจากความพ่ายแพ้หนึ่งต่อสามแต่กัปตันทีมยังคงความหนักแน่นในการตอบคำถามหลังเกม เราภาคภูมิใจที่มาถึงที่นี่เราแพ้ต่อทีมที่ยอดเยี่ยมเขาให้เหตุผลเรามีทีมที่อัศจรรย์และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเดินหน้าต่อไปในพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลถ้วย ลงเล่น สี่สิบเอ็ด ประตูหนึ่ง สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เฮนเดอร์สันทำได้ตามเป้าหมายที่พูดไว้เมื่อหงส์แดงไม่แพ้ใครใน ยี่สิบ เกมแรกของลีกและผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในเกมกลุ่มที่หนักกับคู่แข่งอย่างนาโปลี เปแอสเชและเลสตาเบลเกรดเขาขยายสัญญาเพิ่มขึ้นและกลับไปมีส่วนในเกมรุกระหว่างครึ่งหลังของฤดูกาลเมื่อฟาบินโญเข้ามารับหน้าที่คุมเกมรับแทน ทีมเก็บได้ถึง เก้าสิบเจ็ด แต้มเป็นสถิติของสโมสรในพรีเมียร์ลีกแต่ยังคงจบด้วยอันดับสองตามหลังแมนซิตี้แต่มันถูกชดเชยด้วยการคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพสมัยที่หก แน่นอนว่าช่วงเวลาแห่งความทรงจำคือการพลิกสถานการณ์ที่ตามหลังบาร์เซโลนาสามประตูในรอบรองชนะเลิศกลับมาชนะ สี่ต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์ที่จะกลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์หงส์แดงช่วยให้พวกเขาแก้ตัวจากปีก่อนหน้านั้นที่มาดริด ลงเล่น สี่สิบสี่ ประตูหนึ่ง สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เขาได้ชูถ้วยเพิ่มเติมในฐานะกัปตันทีมอีกครั้งอย่างรวดเร็วหลังหงส์แดงดวลจุดโทษเอาชนะเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพหลังจากนั้นในเดือนธันวาคมที่ทีมของคล็อปยังไร้พ่ายในลีกเฮนเดอร์สันได้ชูถ้วยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพจากชัยชนะเหนือฟลาเมงโกหนึ่งต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษและกลายเป็นกัปตันทีมหงส์แดงคนแรกที่ชูถ้วยใบนี้ เมื่อกลับไปอังกฤษ พวกเขายังคงทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง ก่อนถูกหยุดสถิติไร้พ่ายในลีกสูงสุดไว้ที่ สี่สิบสี่ เกม ด้วยมือวัตฟอร์ด แต่ทีมยังนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ยี่สิบห้า แต้ม ก่อนฤดูกาลจะถูกระงับจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้เขาและเพื่อนร่วมทีมรู้ว่าฤดูกาลจะกลับมาแข่งต่อได้อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน และทีมต้องการอีก หก แต้มในการหยิบถ้วยพรีเมียร์ลีก ลงเล่น สามสิบห้า ประตู สาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ